หูฟังตัวนี้คุณภาพดีไหมราคาเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องของหูฟังยี่ห้อนี้กันครับ โอเคสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูเด่นสตูดิโอนะครับ แล้วก็ ผมเด่นกับห้องนะครับเรา set up เพื่อที่จะถ่ายงานของ DOODENstudio นะครับ ถือว่าเป็นสตูดิโอเดียวกันนะครับออฟฟิศเดียวกันนะฮะ <laughs> ก็ใช้วนๆกันไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับหูฟังนะครับ ซึ่ง ยี่ห้อ Plextone นะครับ จริงๆได้ส่งหูฟังมาให้ผมเนี่ยก็ สามรุ่นแล้วนะครับ3 over ear คือครอบทั้งหูนะครับ แล้วก็แบบ in ear นะครับ in ear เนี่ย2ตัวละนะครับ in ear แบบเล็กๆนะครับก็ค่อนข้างโอเคนะครับ อันนี้คือรูปแบบของกระสุนปืนนะครับ มันมีแม่เหล็กตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งราคาไม่แพงนะครับ ราคา 200-300 บาทนะครับ ส่วนอันนี้นะครับที่ผมกำลังใช้อยู่เนี่ย ตอนนี้ผมใช้มอนิเตอร์เสียงตัวเองนะครับ ผ่านไมโครโฟน Rode nt-usb mini ตัวนี้นะฮะ ก็จริงๆเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้เป็นหูฟังหลักที่ผมใช้นะ ผมใช้จะเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนตัวเนี้ยตัวที่เรากำลังรีวิวที่กำลังพูดถึงเนี่ยผมเอาให้ครูอิดนะครับครูอิดเป็นคนใช้งานนะครับผมก็สอบถามมานะครับว่าเอาไปเป็นมอนิเตอร์เสียงตอนที่ถ่ายวิดีโอนะครับใช้ได้หรือเปล่านะครับครูอิดก็บอกว่าเฮ้ยโอเคนะใช้ได้นะครับ อาจจะอยากจะได้บางอย่างที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่นเบสที่มันเพิ่มขึ้นนะฮะ อันนี้คือมุมมองของครูอิดนะ คนที่แบบว่าฟังเพลงมาบ่อยๆนะครับ รู้สึกว่าอยากจะให้มันเบสมันมากขึ้น วิธีการที่จะทำให้เบสมันมากขึ้นวิธีแรกก็คืออาจจะต้องใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการ burn หูฟังนะครับ แต่ในมุมมองของผมนะ ของผมคนที่แบบว่าได้ใช้ฟังเพลงทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เอามอนิเตอร์เสียงแบบเนี้ยนะฮะ ผมรู้สึกว่าเบสมันมานะ ผมเอาฟังเพลงใน YouTube นะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเบสมันมานะ เบสมันโอเคแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงในกล่องมันเป็นยังไง แล้วก็ดีไซน์มันเป็นยังไงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นดีไซน์ที่เฉียงแบบนี้นะ นี่นะฮะ แล้วก็ไอ้2ตัวเนี้ยสามารถติดกันได้ด้วยนะครับผม แล้วตรงนี้จะมีโลโก้ของแมงมุมด้วย ถ้าใครชอบสไปเดอร์แมนเนี่ยน่าจะชอบนะครับ ส่วนสายเขาเนี่ยดีไซน์ออกมาให้เป็นคล้ายๆกับสายถักนะครับ มันจะคล้ายๆกับสายถักแต่ว่าไม่ได้เป็นสายถักนะครับ เป็น คล้ายๆเป็นยางนะขึ้นรูปมาให้มันแบบ สวยงาม แต่ผมคิดว่าน่าจะคงทนดีนะครับ โอเคเลย ส่วนด้านปลายนะครับ ด้านปลายนะฮะแจ็ค 3.5 นะครับ จะเป็นตัว L นะครับ ค่อนข้างชอบนะตัว L แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับดีไซน์ของเขาคือเหมือนกับตัวสีแดงที่ผมได้มาเลยนะครับ มีปุ่มเอาไว้สำหรับรับโทรศัพท์นะครับ 1 ปุ่มนะ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งที่เอาไว้สำหรับสไลด์เนี่ย มันคือการปรับ volume นะครับ ปรับ volume นะเสียงนะฮะ ซึ่งไม่ได้ปรับ volume ใน โปรแกรมหรือว่าในมือถือหรือในคอมพิวเตอร์เรานะครับ คือมันเอาไว้ปรับสำหรับแบบว่าส่งมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าฉันจะปรับตรงนี้อีกทีหนึ่งรับเสียงเต็มที่หรือว่าปิดเสียงนะครับตรงนี้นะฮะในกล่องเนี่ยเขาก็จะแถมมาเหมือนกับรุ่นที่แล้วเลย อันแรกก็คือนี่เลยนะครับ จุกหูฟังนะ ถ้าใครที่แบบว่าซื้อมาครั้งแรกเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทดสอบนะครับว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับขนาดไซส์ไหนนะครับ ก็ลองใส่ดูนะครับ มันจะได้แบบสบายหูเนาะ อันนี้นะฮะจะเป็นตัวแจ็คนะครับแจ็คที่เอาไว้สำหรับเปลี่ยนจากเมื่อกี้แจ็ค 3.5 เมื่อกี้นะครับ มันจะเป็น 3 ขีดนะฮะ3ขีดเนี่ยมันใช้กับ smartphone นะครับผม พอเราเสียบลงไปปุ๊บเนี่ยจะแยกออกมาเป็น 2 ขีด ซึ่ง 2 ขีดที่เขาแยกเนี่ยก็คืออันนึงจะเป็นหูฟังนะครับ อันนึงจะเป็นไมค์คอมพิวเตอร์บางเครื่องเนี่ยเขาแยก2 Channel นะครับ พอเราเสียบปุ๊บมันก็จะสามารถใช้ได้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะลิงก์ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเวลาที่เรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งหน้าตาประมาณนี้นะฮะมันก็จะบอกอะไรบ้างบอกราคานะครับบอกราคาเขาบอกช่วงราคาอยู่ที่ 56 จนถึง 260 นะครับมีอะไรบ้าง คือ 56 เนี่ยมันไม่ใช่หูฟังนะครับ มันจะเป็นถุงถุงจะเป็นถุงแบบนี้นะครับ เป็นถุงไนล่อนเนาะ ถุงไนล่อนก็ 56 บาทนะครับผม ส่วนถ้าใครที่แบบว่าอยากจะได้แค่เฉพาะหูฟังนะครับ ก็นี่เลยเหมือนของผมเนี่ย ก็คือสั่งซื้อด้านบนนะครับ ด้านบนตัวนี้นะฮะ208 บาท ตรงนี้ยังไม่รวมราคาค่าขนส่งนะครับ ค่าขนส่งเนี่ย20 บาทนะครับ ก็จะรวมเป็น 228 บาทนะครับ อันที่ผมสนใจก็คืออันนี้ Type C นะครับ ผม <laughs> อยากจะได้เดี๋ยวผมน่าจะสั่งเองนะครับ ก็คือผมจะเอามาใช้กับมือถือนะฮะ แล้วก็เอามาแปลงเป็นแจ็ค 3.5 นะครับ เผื่อเอาไว้ใช้กับพวก มือถือนะครับที่แบบ มี Type C แต่ว่าไม่มีรูแจ็ค 3.5 นะครับ 88 บาทนะ ใครที่แบบว่าอยากได้หูฟังพร้อม Type C ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ก็คือเว็บไซต์ของเขานะ N47 ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้เลยใช้ได้ระดับดีเลยนะครับเนี่ยมันมี 5 ดาวใช่ไหมได้ 4 4.8 นี่ถือว่าดีเลยนะ เป็น มีคนที่ซื้อแล้วเนี่ย 794 รีวิว โอ้เฮ้ยบางคนซื้อในราคา 180 ด้วยนะ ในช่วงลดราคานะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคนที่อยากจะได้นะครับหูฟังที่เสียงดีนะครับแล้วก็ราคาไม่แพง ซึ่งจากประสบการณ์ของผมเนี่ยก็คือผู้ใช้งานทั่วๆไปเนี่ยผมคิดว่าเบสโอเคนะครับใช้ได้แล้วก็ชอบดีไซน์ที่มันติดกันปุ๊บแบบนี้นะฮะเก็บง่ายนะครับค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทาง Plextone ประเทศไทยด้วยนะครับที่ขยันส่งหูฟังมาให้เยอะมากๆเลยนะครับอยากจะส่งมาอีกก็ได้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่คอยสนับสนุนกันนะครับคอยเข้ามาดูวิดีโอคอยเข้ามากดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์ไม่ได้กดเนาะคอมเมนต์เนี่ยจะพิมพ์เอานะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ